ตลาดปลาบางแสนค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ ว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไป ด้านหลังเป็นอะไรสถานีรถไฟใต้ดินเหรอ ใช่ไหม
ใช่
ตลาดปลาบางแสนค่ะ เรามาเปิด vlog กันนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เราพาไปเที่ยวตลาดปลาบางแสนนะคะ เราไปดูสิคะว่าเราชิมร้านไหนไปบ้าง แต่ว่าแบงค์500มีทอนนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็อร่อยมากนะคะ ไปค่ะ ตลาดปลาบางแสนค่ะ อยากได้
เรียกทางน้ำ
ตัวเบลอเบลอเลย
ขวดน้ำแบบใหม่ไง ไม่รู้เหรอ
ที่กาบไรตัวใหญ่ ตัวละเท่าไหร่นะพี่หน่อย150 บาท
150 บาทใช่ไหมคะ
150 บาทเนาะ กับไร ปลาหมึก ทอดบางแสน ตัวละ150 บาท ทั้งเป็นน้ำซอส มีทั้งเป็นผงด้วยค่ะ นี่หั่นแล้วก็น่ากินน่ะ เป็นไงคะ อร่อยไหม อร่อย เออ เอาเป็นน้ำแข็งใสไหมเนี่ย
รสนมอันนี้ rainbow rainbow เท่ากันใช่ไหมตัวเอง
มันเป็นน้ำแข็งใสใช่ไหมตัวเอง ทามาทริ
บ้านเรา แต่ชื่อก็น่ารัก
หวานเย็นว้ายหวานเย็น
สามอย่างก่อน
หวานเย็น
เลือก อะไรดี
อันนี้ท็อปปิ้ง
มันเหรอ มัน ลูกชีส
เรนโบว์80 บาท เลือกท็อปปิ้งได้สามอย่าง
โอน โอนได้ไหม
ไม่ต้องโอนพี่หน่อยเดี๋ยวนี้จ่าย
นะอ่ะงั้นเดี๋ยวแป๊บ
นี่ไงนี่ไง
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง อย่าง สองอย่าง
ร้านอะไรนะคะ ชื่อร้านอะไรนะลูก
ชื่อร้านธรรมะทอรี่
อามะตอริ คนขายน่ารักเว้ย
จุกเหมือนกันนะ
เด็กๆ
เลยไส้อะ
กำลังทำนะคะน้ำแข็งใสเรานี่เอง
ทำท่าเป็นน้ำแข็งใสอะไรแบบทะนุถนอมมากเลย
เดี๋ยวมันจะแซ่บ
เดี๋ยวมันจะแซ่บ มันจะ
เดี๋ยวมันจะฟีบหมดใช่ไหม
ต้องตบตบแรงๆ เธอต้องตบตบแรง
เอ็นดูน้ำแข็งใสของเรา
ๆละลายเร็วแน่เลย ตบให้กลมใช่ไหมต้องตบให้กลมเอาละ สีอะไรจ๊ะฟ้า ต้องเจ็ดสีเปล่าเนี่ยเรนโบว์
อ๋อมีห้าสี
เขียวจ้า เหลืองเลย อันนี้คือน้ำเชื่อมทำจากอะไรอ่ะ
เป็นน้ำหวานครับ
เป็นน้ำหวาน
ใช่
แดงจะเอาส้ม เออ สนุกเลย อันนี้สีแดง ห้าสีจริงๆด้วย
Rainbow
นี่ของเจ๊เหรอ ที่ใส่ ว้าบบุ่ม
Rainbow ของ
นมซอส
น่ารักมากเลย
เรา เสร็จแล้วค่ะ Rainbow Rainbow ค่ะ
เสร็จเลย ว้า
ดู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  น้ำแข็งใสนี่เอง 80 บาท น่ากินอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวใส่ท็อปปิ้งก่อนนะใส่ท็อปปิ้ง
ได้เลย
อันนี้คือ ก็โปะๆไปอย่างเงี้ยเหรอ เหรอ โอ้ ไหวไหมไหวไหมถามใจเธอดู อ๋อแล้วมันมีราดนี้ที่ไหนราดนมด้วย
นมไม่เอา
ไม่เอานมเหรอ
หวานแล้ว
ไม่เอาเลย
หวานแล้วหวานเลย ว้ายสวยมากเลยจ้ากับหน้าน้องสาวนะจ๊ะ เรนโบว์ของเราแอบกิน
เมนูร้านต่อไปคานิโมจิ อะไรคะ คานิโมจิ มันมี
แวะดูเมนูก่อนได้นะคะ ชานมวิปสูงราเมงร้อนๆค่ะ
ชาไทย นี่ของเรา วิปปิ้งตู้
มืออย่าสั่นมืออย่าสั่น
โอ้ยกระเด็นกระเด็น
ลงนี้ไปก่อน ได้ประมาณสัก เท่านี้แล้วก็เอา ยิบลอด แย่เหมือนสิ
กรรมวิธีในการทำ
ก็อร่อย
วิปสูงนะคะต่อหลอด
เอาอีกหลอดก็ได้
แวะดูเมนูก่อนได้นะคะ ชาวิสูงราเมงร้อนๆค่ะแวะดูก่อนได้ค่ะ
เนี่ยสูงแล้วเนี่ย ไม่เท่าอันนั้นเลยเหรอเขียวเลย ฮะ
เดี๋ยวมันจะหก วิปสูงนะคะ109 บาทค่ะถือดีๆนะคะ มันอาจจะร่วงได้ว้าย เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวร่วงอ่ะ อันนี้เป็นชาไทย วิปสูง จะร่วงไหมพี่ออส
ไม่รู้
ไปค่ะไปค่ะ ค่อยๆค่อยๆเดิน ใจเย็นใจเย็น รอกล้องด้วยรอกล้องด้วย เยอะ แม่วิบสูงวิบสูง ดูดูสูงเท่าหน้าคุณยาย วิปปิ้งสูงค่ะ สูงจริงๆ สูงจริงๆกลัวร่วงอ่ะกลัวร่วงอ่ะ สูงมาก
แล้วป้าน้อยจะโงยแล้วล่ะ
ย่า วิปสูงพี่ออสกินแล้วค่ะ คืออะไร ข้าวปั้นภูเขาไฟฟูจิ
ข้าวปั้นภูเขาไฟ
ข้าวปั้นภูเขาไฟฟูจิ น่ากินไหมหน้าอะไรอ่ะ
ปูอัด
ปูอัด
มายองเนสของคุณยายค่ะ
อันเท่าไหร่คะ
49 บาท
49 บาท
ร้อนๆเลยป้าน้อย
อ๋อโอเค
น่าอร่อยมาก
ข้าวปั้น ภูเขาไฟฟูจิมีหลายหน้านะคะ ชิ้นละเท่าไหร่นะ79 บาทก็มี99อุ้ยแล้วแต่หน้าเลยราคา ปึ๊บราคาข้างบนค่ะ ราคาข้างบนนะคะ ราคาตั้งแต่49 59 79 99 119 บาทข้าวปั้นภูเขาไฟฟูจิ นี่หน้าร้านเขา ไปค่ะเราไปกินค่ะ อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ นี่น่ารัก เฮ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะ ทำไมถึงต้องมีตุ๊กตาแบบนี้ เพราะ วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะบรรยากาศตลาดปลาค่ะถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนช่องอะไรคะ Sister Journey ค่ะบ๊ายบาย ดูบรรยากาศค่ะดูบรรยากาศดูบรรยากาศเย้